ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
การใช้ ไอ ที ในโครงการ ECIT ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พวกนี้ก็เป็นบทบาทของกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะที่จะพัฒนาการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับภาคอุตสาหกรรม แล้วก็มุ่งไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ดังนั้น ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ที มีส่วนสำคัญในการบริหารจัดการงานต่างๆ ให้มีความคล่องตัวและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่การนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้จำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆ อีกหลายด้าน เช่น หนึ่ง การลงทุนด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ จะมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน สอง ปัญหาของบุคลากรด้านระบบ ไอ ที ที่จะมาดูแลระบบคอมพิวเตอร์ หายากและมีค่าจ้างที่สูง สาม ปัญหาระบบ Implement หรือการประยุกต์ใช้งานระบบ ไอ ที ในกิจการทำได้ยุ่งยากและมีค่าใช้จ่ายสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากซอฟต์แวร์เป็นของต่างประเทศ หน่วยงานภาครัฐนำโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าวที่รองรับนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบัน ซึ่งผลักดันให้เกิดโครงการพัฒนาขีดความสามารถ ในการแข่งขันอุตสาหกรรมไทย ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ECIT โดยเริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โครงการ ECIT มีกิจกรรมหลักคือการนำระบบ Cloud Computing มาใช้ประโยชน์ เพื่อลดต้นทุนให้กับ SME ในการใช้ระบบ ไอ ที เพื่อเพิ่มผลิตภาพ โดยการจัดทำระบบการให้บริหารซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการในธุรกิจอุตสาหกรรม ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้แก่ระบบซอฟต์แวร์บริหารจัดการครบวงจร หรือ อี อาร์ พี และซอฟต์แวร์เชิงเดี่ยว เพื่อเชื่อมโยงกันแบบบูรณาการ ซึ่งสามารถลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอุตสาหกรรมไทยด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น โปรแกรมบัญชี โปรแกรมบริหารสินค้าคงคลัง โปรแกรมทรัพยากรบุคคล โปรแกรมจัดการข้อมูลลูกค้า เป็นต้น รวมถึงการพัฒนาและส่งเสริม SME ในการใช้โมบายแอปพลิเคชัน เพื่อเพิ่มช่องทางให้ SME สามารถใช้งานสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตในการใช้ระบบ ไอ ที ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานในกิจการ ซึ่งช่วยให้ SME สามารถใช้ระบบ ไอ ที ได้ โดยเสียค่าใช้จ่ายทั้งด้านการลงทุนระบบ ไอ ที และการใช้งานที่ไม่มากนัก แต่สามารถช่วยลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการในกิจการได้เป็นอย่างดี โดยซอฟต์แวร์เหล่านี้ล้วนเป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ SME ใช้แอปพลิเคชันที่เป็นฟรีแวร์ให้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการในกิจการ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เช่น การประยุกต์ใช้ระบบงานต่างๆ ที่ Google ให้บริการฟรีอยู่แล้ว หรือการใช้ Open Source ของโปรแกรม Office เป็นการช่วยให้ SME ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในด้าน ไอ ที โครงการ ECIT มี SME เข้าร่วมโครงการ และประสบความสำเร็จในการนำระบบ ไอ ที ไปใช้งานแล้วมากกว่า สี่ร้อย ธุรกิจ และสามารถลดต้นทุนได้โดยเฉลี่ย สามแสน บาทต่อธุรกิจเลยทีเดียว
บทบาทสำคัญของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มีต่อธุรกิจอุตสาหกรรมก็คือการพัฒนาผู้ประกอบการ โดยเฉพาะที่เป็นผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมนะคะในอุตสาหกรรมการผลิตให้มีประสิทธิภาพในการผลิตนะคะมีการเติบโตที่ยั่งยืนสามารถแข่งขันได้ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะคะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมีแนวทางในการสนับสนุนผู้ประกอบธุรกิจ SME หลายด้านด้วยกันนะคะอย่างเช่น การที่จะช่วยผู้ประกอบการที่มีปัญหาในด้านการบริหารจัดการหรือการผลิตนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยฝึกอบรมหรือการส่ง ผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษาเนี่ยไปให้คำแนะนำในเชิงลึกแก่ผู้ประกอบการหรือสถานประกอบการต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้สามารถที่จะบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการที่สนับสนุนให้ผู้ประกอบการนำระบบ ไอ ที เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการนะคะที่เราเรียกว่า Easy ไอ ที นะคะซึ่งจะช่วยให้ สามารถที่จะบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างสะดวกง่ายดายมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะการเอาไปใช้ในทางด้านการผลิตการดูแลสต็อกสินค้าคงคลังหรือวัตถุดิบนะคะหรือในเรื่องของการเงินการบัญชีหรือการบริหารจัดการบุคลากรนะคะซึ่งจะช่วยให้การบริหารจัดการเนี่ยมีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นแล้วนอกจากนี้ก็ยังจะสามารถช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้ด้วยนะคะและยังสามารถที่จะนำระบบ ไอ ที ไปใช้ในด้านการตลาดเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายเพิ่มรายได้ให้แก่ธุรกิจได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นระบบ ไอ ที ในขณะนี้เนี่ยนับว่ามีความสำคัญนะคะและมีการใช้กันในธุรกิจต่างๆทั่วโลกนะคะ
โครงการ ECIT ประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ของผู้ประกอบการ SME ซึ่งได้แก่ กิจกรรมพัฒนาระบบ e-marketplace เชื่อมต่อกับ e-supply chain ให้กับธุรกิจอุตสาหกรรม ภายใต้เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อินดัสทรี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ซึ่งเป็นระบบที่ SME สามารถสร้างข้อมูลทางการค้าได้ด้วยตัวเอง ซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะถูกเชื่อมโยงไปเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขาย ที่เป็นสมาชิกในสมาคมหรือชมรมที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรม ของกลุ่มพันธมิตร ในเว็บไซต์สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารสินค้าคงคลัง รอบเวลาการจัดขนส่ง และปรับปรุงกระบวนการทางธุรกิจ กับการให้บริการลูกค้า ซึ่งเป็นการจัดการ supply chain ที่มีประสิทธิภาพ เป็นโอกาสที่องค์กรจะลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน กิจกรรมส่งเสริม SME ในการใช้ Green IT เพื่อลดต้นทุนในกิจการเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคการผลิต ให้มีระบบ Dead Stock Management เพื่อลดต้นทุนในการเก็บสินค้าเหลือใช้ และสร้างมูลค่าเพิ่ม กิจกรรมส่งเสริมให้ SME ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการตลาด โดยได้มีการออกแบบหลักสูตรการฝึกอบรมระยะยาว พร้อมให้คำปรึกษาเชิงลึก ซึ่งแตกต่างจากการฝึกอบรมโดยทั่วไป หลักสูตรการฝึกอบรมจะมีผู้เชี่ยวชาญที่ประสบความสำเร็จ จากการค้าขายผ่านโซเชียลมีเดียมาเป็นหัวหน้าโค้ชเพื่อให้คำปรึกษาตลอดการฝึกอบรม โดยกิจกรรมนี้ช่วยให้ SME มียอดขายเพิ่มมากขึ้นจากการค้าขายผ่านโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมาก
Everything Book นะฮะผมเขียนหนังสือเล่มนี้เล่มนี้เป็นหนังสือที่พิมพ์มาแล้วหกครั้งนะเพิ่งเพิ่งเพิ่งออกมาสี่เดือนเองแล้วผมกำลังจะออกเล่มสองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
การเขียนหนังสือเป็นงานอดิเรกที่ผมชอบแล้วตอนนี้มันเป็นการสร้าง credibility ให้ผมอย่างรุนแรงมากเลยจะเล่าให้ฟังนะครับอย่าหาว่าโม้เลยนะแต่ว่ามันทำให้ความฝันของผมได้มาถึงเร็วมากเลยนะหนังสือเนี่ยถ้าเขียนแล้ว publish ได้นะครับเป็นนามบัตรชั้นเลิศที่สุดบนโลกใบนี้หนังสือนะฮะ อ่ะลองคิดอย่างนี้คนจบปริญญาโทสมมติปีหนึ่งมีแสนคนคนที่ได้ publish หนังสือลงแผงเนี่ยมีเป็นหลักร้อยถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวันก่อนเนี่ย นิตยสาร Forbes มาสัมภาษณ์ผมที่ออฟฟิศซึ่งผมไม่เคยคิดผมมีความฝันอยากจะลง Forbes นะแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ เป็นเพราะว่าหนังสือครับคือมันสร้างเครดิตให้เราเพราะฉะนั้นหนังสือนี่คือนามบัตรชั้นยอดที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นมันมันก็มีอย่างอื่นอีกทุกอย่างคือนามบัตรเครดิตของตัวเราเนี่ยขายได้
ค่ะ
สำคัญมากครับไม่งั้นคุณตันคงไม่สามารถทำอิชิตันให้ดังขนาดนี้ได้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เห็นด้วยกับทุกวิธีการแต่ว่าแกมีแกสร้าง
เออ
branding เก่งมากนะครับลองไปดูวิธีการของแกดู
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะพี่โสค่ะในส่วนตัวคิดว่ายังไงบ้างคะเรื่องไอทีกับการทำธุรกิจในอนาคตค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเสริมคุณรวิทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากมากเลยนะคะ ก็คือการสร้าง ซี อี โอ แบรนด์นะคะ ซึ่งอย่างที่คุณรวิทย์ได้สร้างไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นนามบัตรชั้นดี ทางโซอี้สคาฟเองก็ทำเหมือนกันนะคะ การที่เราได้ไปออกสื่อต่างๆนะคะ แล้วก็ รวมถึงลงนิตยสารต่างๆเนี่ย แล้วเราโพสต์ขึ้นไปเนี่ย มันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเรามากขึ้น สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ามากขึ้น ตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างคุณเองให้มีเครดิตดีพอ แล้วก็ลูกค้าเชื่อถือนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะ ก็สำหรับ โซอี้สคาฟที่จะฝากถึง เอส เอ็ม อี นะคะ ฝากถึง เอส เอ็ม อี ที่ คนที่กำลังตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะทำออนไลน์ดีหรือไม่ทำออนไลน์ดี แต่ทราบว่าหลาย ๆ ท่านในนี้ก็น่าจะอยู่บนโลกออนไลน์อยู่แล้วนะคะ แต่มีบางท่านกำลังตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะทำไม่ทำนะคะ โสบอกเลยค่ะ ต้องทำ <laughs> เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ต่ำนะคะ มันง่ายนะคะ สะดวก เราไม่ต้องเดินออกไปนอกบ้านเนี่ย เพื่อไปหาที่ทำเล ไปหาทำเลเนี่ยสำคัญเลย <laughs> เราต้องไปเช่าที่ที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ ซึ่งปัจจุบันเราแค่ register นะคะ สร้างเพจขึ้นมานะคะ แล้วก็โปรโมทโฆษณาต้องลงทุนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราโพสต์โพสต์โพสต์โอ้โห ไม่มีคนเข้ามาดูเลยเนี่ยมันมันมีปัญหานะคะ คือ Facebook เนี่ยเขามีระบบหลังร้านให้เราได้มีการสร้างโฆษณา
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าถ้าวันนี้คุณไปเช่าร้านร้านหนึ่งอยู่ในห้าง จะมีลูกค้าเดินเข้าร้านมาเนี่ยกี่คนเราเราไม่รู้นะแต่ว่าใน Facebook เนี่ยเราซื้อโฆษณาเนี่ยเหมือนกับเราเช่าเช่าร้านร้านหนึ่งเหมือนกัน เรารู้นะคะว่าลูกค้าเนี่ยจะเดินเข้ามากี่คนในในที่ราคาที่เราเช่าต่อหนึ่งวันนะคะเราวิเคราะห์ได้หมดนะคะต้องต้องลงทุนนะคะก็อยากจะฝากไว้ถ้าเกิดว่าคุณมีสินค้าในมือไม่ว่าสินค้าคุณจะเป็นอะไรนะคะมันสามารถทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้หมดเลยอย่างสมมติโสวันนี้บอกขายผ้าพันคอ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฟังดูมันเล็กมันไม่โก้ใช่ไหมคะมันแบบดูกระจุกกระจิกจังเลยค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า
อืม
โสบอกว่า โสขายได้ยี่สิบล้าน <laughs> ไม่น้อยใช่ไหมคะอันนี้ตัวเลขสมมุตินะคะเดี๋ยวสัมภากรตามมา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตัวเลขสมมุติค่ะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรเนี่ยมันสามารถทำเม็ดเงินบนโลกออนไลน์ได้จริงๆเพราะว่า
อืม
จากที่โสทำมาเนี่ยแล้วก็โสได้แนะนำเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำเนี่ย เขาทำเสื้อผ้าเด็กทุกวันนี้มีรายได้แบบ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนอันนี้การันตีเลยนะคะ
ค่ะ
หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนแค่โพสต์รูปโพสต์รูปเสื้อผ้าเด็กเนี่ยตลาดใหญ่มากๆเลยค่ะคุณไม่ต้องไปคิดว่าโอ้โหคนขายเยอะแล้วเราคง
ขายไม่ได้แน่
ขายไม่ได้แน่เลย
อืม
คือบ่อปลามันใหญ่มากเลยค่ะต้องมาช่วยกันตกนะคะถึงแม้ทำธุรกิจเดียวกันนะคะทราบว่าวันนี้มีคนทำธุรกิจเดียวกันมาอยู่ตรงนี้ด้วยโสก็ยินดีที่จะแชร์เพราะตลาดกว้างมาก
ค่ะ
จากที่โซอีสคาฟนะคะเคยขายแค่ใน Facebook Instagram Timeline นะคะ เราเราทำมาแค่หนึ่งปีสี่เดือนใช่ไหมคะเราก็มี ตอนนี้มีขายอยู่บนห้างชั้นนำทุกห้างนะคะจะเป็นสยาม Discovery สยามพารากอนนะคะ Emporium Paradise Park จามจุรีสแควร์เขาใหญ่เชียงใหม่ใต้เรามีหมดนะคะแล้วก็เราก็มีการส่งออกไปยังต่างประเทศแล้วนะคะคือมันจะเป็นช่องทางที่ต่อยอดทางธุรกิจมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่ได้คิดไว้ตอนแรกแต่แต่มันจะเข้ามาเอง
ค่ะ อืม
ค่ะอย่างสมมติโสเนี่ยเราทำออนไลน์ปุ๊บเนี่ยก็จะมีห้างมาติดต่อแล้วเพราะ ลูกค้าบางคนเขาอยากสัมผัสผ้าอยากเห็นหน้าร้านพอห้างมาติดต่อเราก็เออก็ดีนะมีวางขายบนห้าง
ค่ะ
ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็อยากจะไปสัมผัสของจริงแล้วก็เริ่มเติบโตในห้างพอเราเริ่มเติบโตในห้างปุ๊บมีงาน exhibition ของกรมหรือกระทรวงต่างๆเราก็ไปออกด้วยแล้วก็เป็นการขยายฐานลูกค้าต่างประเทศเรา
อืม
เราโตแบบก้าวกระโดดแล้วโสก็เชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ จริงๆค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
น้องส้มคะ
ค่ะส้มก็แชร์ถ้าเกิดว่าพูดถึงโลกออนไลน์อะค่ะเหมือนที่พี่โสบอกว่าทุกคนควรทำเลยค่ะมันมันถูกกว่าแล้วความเสี่ยงมันน้อยกว่าแล้วกลุ่มผู้คนเขามารวมให้เราในนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ในมือถืออะค่ะมีแอปพลิเคชันในการซื้อของเยอะแยะมากมายอย่างเช่นบริษัทใหญ่ๆพวก Big C Makro สามารถซื้อของออนไลน์ได้จัดส่งถึงบ้านซื้อเกินเท่านี้จัดส่งฟรีซึ่งส้มมองว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี้ยค่ะลูกค้าจะเดินเข้าไปในห้างในการช้อปปิ้งอาจจะน้อยลง เพราะว่าการทำ ซื้อของบนมือถือมันง่ายกว่าแค่คลิกเนี้ยค่ะเหมือนต้องจ่ายเงินเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเดินไปห้างก็ต้องมีค่ารถรถจะติดหรือเปล่าต่อไปรถก็ต้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกะความสะดวกคนสมัยนี้ชอบความสะดวกสบายมากขึ้นเพราะฉะนั้นการทำ marketing บนมือถือบนออนไลน์ทุกอย่างค่ะส้มถือว่ามันเป็นอะไรที่ฉลาดมากและต่อไปโตแน่นอน
อืม
ถ้าเกิดตอนนี้ใครไม่ทำต้องทำเลยต้องรีบเลยอะค่ะว่าจะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ได้เพราะตอนนี้เรายังมีพื้นที่อยู่นะคะแล้วก็คือมันยังกว้างมากค่ะขนาดซาลาเปาเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงเพื่อให้ ต่อยอดต่อยอดให้มากถามว่ามีหน้าร้านแฟรนไชส์ดีไหมดีเพื่อถึงกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้นแต่การส่งทำไมส้มถึงต้องมี อี เอ็ม เอส ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเห็นไหมคะว่าลูกค้าในปัจจุบันอ่ะเขาเลือกที่จะเสียค่าจัดส่งเลยมากกว่า ที่จะเดินมาซื้อถึงร้านเพราะฉะนั้นส้มมองว่าการทำธุรกิจออนไลน์การอะไรง่ายๆสะดวกสะดวกเงี้ยค่ะลูกค้าเดี๋ยวนี้โอเคเพราะฉะนั้นต้องต้องรีบเลยค่ะใครไม่ทำก็ทำเลยแล้วก็ต้องลงทุนในส่วนนี้ด้วย
อืม อืม ค่ะ อืมนะคะ ถ้าบางคนอยากทำธุรกิจกับต่างชาติ อยากให้สินค้าของเราเป็นแมสมีชื่อเสียง เพราะว่าบอกบางคนบอกว่าเห็นโอกาสและ เอ อี ซี จะเปิด แล้วถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วจะทำเว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะ คุณรวิทย์ให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
เอ่อถ้าไม่เก่งก็ต้องหาคนที่เก่งมาทำนะฮะ คือ <laughs> ไม่รู้จะแนะนำไหม
อืม คือจะตอบเขายังไงสมมติว่าถ้าเราเป็นแอดมินอยู่คนเดียว แล้วเราจะต้องมานั่งตอบอย่างเงี้ยค่ะ คิดเห็นยังไงคะ
เอ่อ ผมอย่างนี้นะครับ ผมตอบแบบขอกำปั้นทุบดินเลยได้ไหมคือถ้าไม่เก่งนะครับและอยากจะขายของ
ค่ะ
เอ อี ซี นะครับแล้วมีแอดมินคนเดียวคุณก็ต้องฝึกให้เก่งผมผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมจบ engineer มานะครับเรียน Finance ต่อไม่เคยเรียนการตลาดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ
อืม
วันนี้ เดือนที่แล้วเนี่ยหนังสือของผมขึ้น bestseller อันดับหนึ่งมาเรื่อง Marketing ทุกร้านของ บี ทู เอส กับนายอินอยู่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะแต่ก็ยังดีที่ขึ้น แต่ว่าประเด็นที่เล่าให้ฟังก็คือว่าของทุกอย่างมันฝึกกันได้ฮะ
ค่ะ
ผมใช้เวลาประมาณห้าปีในการศึกษาเรื่อง Marketing
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยผมเขียนหนังสือแล้วขายได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษ ก็ขอตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยว่าต้องฝึกถ้าไม่ฝึกก็หาคนมาทำให้มันมีอยู่สองอย่างแค่นี้ครับ
ฝึก อืม ค่ะ อ่ะ ถ้ามีลูกค้าต่างชาติเห็นสินค้าของเรา แล้วเขาจะซื้อของของเรา เราจะสื่อสารยังไง แล้วก็คุยกับเขายังไง ใช่ไหมคะ เออ ไว้ใจได้ไหมด้วย ไม่ใช่สั่งของเราไปแล้วก็ชิ่งเนาะ อ่ะ อืม ค่ะ ทั้งสามท่านให้ความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
เอ่อผม ขึ้นอยู่กับสินค้านะครับ คือสินค้าผมเนี่ยจะยุ่งนิดนึง เพราะว่าเครื่องสำอางเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นล็อตใหญ่เนี่ย มันต้อง register มันต้องไปขึ้นทะเบียนกับอย.ด้วย
อือฮึ
อย.ของเขาอะ
ค่ะ
เพราะเรายังไม่เรายังไม่ถึงปี ห้าแปด ปี ห้าแปด เนี่ยขึ้นทะเบียนเมืองไทยได้หมด สิบ ประเทศ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีกระบวนการนี้ในการขึ้นทะเบียน โอเค แต่เรื่องนั้นถ้าเกิดลูกค้าเรา แต่พวกนี้คือสั่งสั่งทีเราเราพูดกันเป็นหลักเยอะๆนะฮะ ไอ้ที่ยุ่งที่สุดคือการตั้งราคา เพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันจะเกิดกองทัพมดฮะ เพราะฉะนั้นนึกออกไหมฮะ สมมุติว่าเราผมส่งไปขายที่ลาวเงี้ยอ่ะง่ายๆผมส่งไปให้ distributor ที่ลาวแล้วตั้ง distributor ดิบดีเสร็จสรรพปุ๊บเขาขายของไม่ได้เฮ้ยทำไมอ่ะ อ๋อ ของมันทะลักจากชายแดนไป เพราะว่าเขาอะต้องไปเสียภาษีสรรพสามิต
อืม
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเครื่องสำอางนะครับ แต่ว่าไอ้ไอ้พวกกองทัพมดนี่ไม่เสียนี่ก็ไป อันเนี้ย อันตรายมาก วิธีการคือเราทำอีกเวอร์ชันให้เลยครับ ประเทศลาวก็มีกล่องหน้าตาอย่างนี้ให้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาเฮ้ยนี่ของปลอมเปล่าอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นกล่องเวอร์ชันไทยเนี่ยก็จะดูแบบคนเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
นะฮะนี่คือวิธีการแก้ปัญหาเรื่องราคานะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องโอนเงินเนี่ยผมใช้ แอล ซี รวดอย่างเดียววิธีอื่นผมไม่ใช้เลย
ค่ะ อืม
ครับเพราะว่าล็อตก็เราเราเราซื้อล็อตใหญ่หมดใช่ครับเราผ่านแบงก์หมด
ผ่านแบงค์ดีกว่า ค่ะ
ครับ
อย่างพี่โสค่ะ
ค่ะ ของโสก็แบ่งออกเป็นล็อตใหญ่กับ retail นะคะ ซื้อปลีกนะคะ ถ้าล็อตใหญ่เนี่ยกับต่างประเทศที่โสดิวอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมี distributor อยู่ละที่ที่คอยส่งของของเขาเองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีตัวกลางอยู่แล้ว แล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ retail นะคะ แบบ retail เนี่ยเราสามารถเช็คได้ที่ไปรษณีย์ไทยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแบบเอกชนนะคะที่
อืม
FedEx หรือว่า ดี เอช แอล ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างไปรษณีย์ไทยก่อนละกันค่ะ ไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาจะมีเว็บไซต์ที่เข้าไปเช็คได้เลยทันทีนะคะว่าน้ำหนักของคุณเท่าไหร่ คุณคีย์เข้าไป แล้วจะส่งไปที่ไหนคีย์เข้าไป เขาจะบอกเลยค่ะ ว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่ โสคิดค่าจัดส่งตามจริง คิดค่าจัดส่งตามจริงค่ะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ถามเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้ตอนไปส่งว่ากี่วันถึง
อือฮึ
ส่วนใหญ่เร็วค่ะ เพราะว่าโสส่งเป็น อี เอ็ม เอส Air นะคะ ราคาสินค้าไม่ได้บวกไป แต่ว่าคิดค่าจัดส่งตามจริง
อืมค่ะน้องส้มค่ะ
ค่ะ
น้องส้มในส่วนส้มเองก็คือยังไม่ได้ทำตลาดในส่วนของต่างประเทศอะค่ะแต่ส้มคิดว่าน่าจะต้องมีระบบการจัดการที่ดีอย่างเช่นมันจะมีเดี๋ยวนี้ตัวช่วยอะค่ะที่ถ้าเขาโอนมาถึงจะส่งไปจริงๆก็คือจะแจ้งหมดเลยก็คือเป็นอาจจะต้องซื้อ เป็นการจัดการของเราอะค่ะว่าถ้าโอนมาแล้วเวลานี้เขาจะแจ้งเราเลยเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ยอดแน่นอนว่าโอนหรือไม่โอนเนี่ยค่ะ
อือฮึ
อ่า
อืมค่ะ
อ๋อเดี๋ยวโสเสริมเรื่องการโอนเงินนิดนึงอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การโอนเงินของลูกค้าต่างประเทศที่ซื้อ retail นะคะเราก็ผ่านของกสิกรเนี่ยค่ะกสิกรก็จะมีกสิกร ที เอช ที่ใช้เลขบัญชีเก่าเราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นบัญชีไทยเนี่ยนะคะเขาจะเขียนตรงตัวเลยค่ะกสิกรแล้วตามท้ายด้วย
อือฮึ
ที เอช คือลูกค้าต่างประเทศเขาจะรู้ว่าโอนผ่านแบงค์เนี่ยแล้วก็เลขบัญชีเก่าเราเนี่ยค่ะก็เข้ามาเงินเข้ามาปกติแล้วเราก็ถึงส่งของไป
ค่ะ อืม แบบนี้เราก็ได้รู้ด้วยว่าโอนเข้ามาจริงหรือไม่จริง นะคะคำถามสุดท้ายจากทาง คุณผู้ชมมาค่ะ ถามได้เลยค่ะ
ค่ะขอถามคุณโสนะคะ
ค่ะ
เออ ทำผ้าพันคอเนี่ยเวลาพิมพ์มารู้ว่า มันต้องพิมพ์จำนวนมากแล้วคุณโสทำได้ยังไงคะ
พิมพ์
ตอนหนึ่งลายค่ะ
ตอนหนึ่งลายหมายถึงว่าเอ่อ
คุณผลิตออกไปขายทางออนไลน์นะคะคุณก็ต้องมีตัวอย่างแล้วผลิตเป็นร้อยผืนนี่คงจะไม่ได้เท่าที่รู้ต้องพิมพ์เป็นหมื่นผืน
ค่ะ
ต่อหนึ่งลายใช่ไหมคะ
อืมค่ะพอดีว่า อันนี้คือคำถามว่าโสผลิตได้ไงเป็นหมื่นใช่ไหมคะ โสมี partner ที่ ที่แข็งแรงมากอะนะคะอันนี้ต้องบอกว่า partner เราเป็นโรงพิมพ์ขนาดใหญ่อะค่ะที่ ผลิตให้กับแบรนด์เนมชั้นนำของประเทศแล้วนะคะก็ตรงนี้โสมี volume ค่อนข้างเยอะแต่ว่าถึงหมื่นหรือเปล่านะคะเราตรงนี้เราสามารถคละเป็นคอลเลกชันได้เราเรามีดีลกับเขาอะค่ะ การคุยเป็นดีลเป็นสัญญากันอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะสมไม่แน่ใจว่าตอบตรงประเด็นที่ ต้องการหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ทีมงานใจดีค่ะยืดเวลาให้ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนอีกไหมคะวันนี้ไหนๆก็มาแล้วเนาะหนึ่งวันอยากให้ได้ข้อมูลมากที่สุด มีคำถามยกมือได้เลยค่ะจะเรื่อง ไอ ที เรื่องการทำธุรกิจข้องใจตรงไหนเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าเริ่มต้นไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีวิกฤตทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามได้เลยยกมือได้เลยนะคะ มีไหมคะ แงวกแงวกแงวกเงียบ <laughs> ไม่มีเหรอะคะโอเคถ้าไม่มีนะคะก็จะให้ทั้งสามท่านค่ะฝากแล้วนะคะให้คุณรวิทย์ก่อนเลยค่ะฝากถึงเรื่องของการทำธุรกิจผ่านโลก ไอ ที ว่าเขาควรจะเริ่มต้นอย่างไรถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ทำหรือว่าใครที่ทำแล้วจะปรับยังไงได้ได้บ้างค่ะ
เรื่องเริ่มต้นนี่เมื่อกี้ทุกท่านย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ว่าถ้ายังไม่ทำเนี่ยก็ควรจะต้องเปิดคอมขึ้นมาทำตอนนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณไม่มีตัวตนอยู่บนโลกออนไลน์ตอนนี้และ mobile ด้วยเนี่ยเสร็จแน่นอนนะครับ ผมขอพูดถึงวิธีการทำหน่อยแล้วกัน ผมผมผมชอบยกตัวอย่างนี้มากเลยนะฮะ มันจะมีแบรนด์เล็กๆ SME พวกเราเนี่ยกับแบรนด์ใหญ่ ซึ่งจะเข้ามาอยู่ในตลาดที่ใกล้ๆกันนะครับ แบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยผมยกตัวอย่างในธุรกิจของผม L'Oreal เขาจะทำแบบนี้ฮะ โฆษณาของ L'Oreal เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลย คือก็จะมีคนหน้าใสๆมันแล้วก็เขียนว่าภายใน เจ็ด วันฉันจะลบนู่นลบนี่ถูกไหม เราก็จะยิง
ค่ะ
ad spot ท้ายหัวหัวแบบยิงแบบปั๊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 บสมมติเบรกหนึ่งในแปด spot นี่นะครับจะมีของ L'Oreal ห้า spot
อืม
ในช่วง prime time นี่คือวิธีการทำของ L'Oreal อยู่ตรงนี้สมมุตินะฮะ พวกเราต้องทำแถวนี้ครับ คือจะตกขอบไม่ตกขอบอยู่แล้ว นึกออกไหมฮะ คือสำหรับรายเล็กเนี่ยไปเล่นกลยุทธ์เดียวกับรายใหญ่เนี่ยมีแต่เจ๊งกับเจ๊งเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำ strategy ที่มันแบบ ขอบขอบอะริมริมแบบจะร่วงไม่ร่วงแหล่เนี่ย อันเนี้ยถึงจะมีโอกาสสำเร็จ แน่นอนมันจะต้องร่วงไปบ้าง แต่เวลาสำเร็จมันจะสำเร็จครั้งใหญ่ นะครับนี่คือกลยุทธ์ที่ทำให้หลายแบรนด์ที่ทำอยู่บน
ค่ะ
Facebook เนี่ย ขึ้นมาเป็นยอดหลักห้าแสนล้านหนึ่งได้หมายถึงยอดไลค์กันนะครับ
อือฮึ
ถ้าคุณมีไลค์ผมยกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเจ๊คิวปูมานึ่งรู้จักไหมฮะ
อืม
เจ๊คิวปูมานึ่งนี่สุดยอดมากลองไปศึกษาเรื่องเขาดูนะครับวันก่อนผมเพิ่งไปเจอพี่เขามา โอ้โหเขาเป็นคนที่แบบมีแนวคิดที่แบบ คือตรงกันข้ามกับคนที่ขายอาหารทั่วไปเลยอะแล้วเขาถึงถึงขึ้นมาใหญ่ได้มากกว่านี้เจ๊คิวปูมานึ่งเดี๋ยวนี้ยอดเดือนเดือนหนึ่งเยอะมากไม่วันนั้นแกบอกผมไม่บอกต่อแล้วกันแต่ว่าเยอะจนน่าตกใจอะนะครับ โอเค
ค่ะพี่โสค่ะ ฝากถึงใครที่ ยังไม่ทำเรื่องของออนไลน์หรือว่าคนที่ทำแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
โสก็ไม่แน่ใจนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะโสว่าในโลกออนไลน์มันมีจุดต่อค่ะ เมื่อคุณทำมาแล้วเนี่ย มันจะถึงจุดหนึ่งที่มัน มันจะนิ่ง มันจะตันๆ มันเหมือนแบบไม่มีออเดอร์ มันไม่มี response เลยอะค่ะ แต่มันมีจุดไปต่อค่ะ ซึ่งจุดไปต่อคืออะไรเงี้ยเราสามารถ search ข้อมูลจาก Google ได้ เดี๋ยวนี้โอ้โหโลกออนไลน์เร็วมาก โสก็ศึกษาจาก Google เนี่ยค่ะ หรือไม่เราก็ไปเรียน take course ต่างๆ ที่เขามีอบรม โสเชื่อว่ามันคุ้มนะคะ กับกับ income ที่ได้มา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่ะน้องส้มค่ะ
โอเคค่ะสำหรับส้มนะคะส้มก็ถือว่าถ้าการทำโลกออนไลน์อะค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าถ้าพูดถึงวัยรุ่นเนี่ยไม่ต้องเหมือนส้มเนี่ยโอเคอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับผู้ประกอบการแล้วอายุเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องไปเรียนเหมือนที่พี่โสว่าก็คือไปทำให้ชินกับมันนะคะอย่าคิดว่าเอ้ยมันไกลตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนป๊าป๊าส้มก็ไม่เล่นนะคะไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้ iPad จ๋าทั้งวันเลยก็คือแสดงว่ามันทำให้เห็นว่าคนมีอายุอะค่ะอายุมากแล้วเนี่ยเขายังสามารถพัฒนาได้เราอย่าคิดว่าเราแก่
ค่ะ
เราต้องคิดว่าเราแบบเอ้ยเด็กเสมออย่างเงี้ยยี่สิบยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นการในเมื่อธุรกิจแนวโน้มธุรกิจมันมาทางนี้ถ้าเราอยากทำจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเราก็ต้องไปตามกระแสอะค่ะถ้าเราไม่ทำตามกระแสก็เราก็ตกเทรนด์แน่นอนเราก็จะไม่ไม่สามารถตักตวงกำไรหรืออะไรจากตรงนี้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้ก้าวทันให้ทันโลกอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะนะคะ และนี่ก็คือคำแนะนำนะคะจากผู้ประกอบการของเราทั้ง สาม ท่านนะคะ ที่ทำเรื่องของการทำธุรกิจในโลกออนไลน์ และประสบความสำเร็จนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ทั้ง สาม ท่าน ท่านแรกนะคะ ขอพูดถึงชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ นั่นก็คือคุณสุทัตตาคณะพิทักษ์พงศ์ค่ะ เจ้าของกิจการซาลาวาเปา ธุรกิจซาลาเปาที่สามารถขายผ่านตลาดออนไลน์ค่ะ และท่านที่สองนะคะเภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชค่ะ เจ้าของโซอีสคาร์ฟนะคะผ้าพันคอแบบ made to order นะคะ ที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณระวิทย์นะคะ คุณระวิทย์หานอุตสาหะค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีจันทร์โอสถจำกัดค่ะ ในช่วงนี้
ผู้ประกอบการ SME ท่านใดสนใจเข้าร่วมโครงการ ECIT สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดี ไอ พี อี ซี ไอ ที หรือเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
จะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่